บังเอิญไม่ใช่นายกอ่ะ เป็นเพียงพ่อนายก Happy Birthday ครับ ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมาก
เมื่อถามว่าของขวัญเนี่ยเป็นตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ที่นำมาให้ในวันนี้นายทักษิณก็ยิ้มนะคะและก็บอกว่าไม่ใช่นายก
โอ้โห บังเอิญไม่ใช่นายกอ่ะ เป็นเพียงพ่อนายก ครับโอเคครับ
ท่านคะเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะแต่ท่านเคยบอกว่าทางช่วงสงกรานต์นี้ค่ะท่านนายกยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาร่วม
ยังดูความเหมาะสม นะครับ
สวัสดีครับพชระคุณเจริญภักดีส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะ ตามรอยพระบาทพ่อหลวงร.9ผู้ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย สืบสานรักษาต่อยอด ตามรอยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ก็อยากจะบอกว่า กระดานข่าวขณะนี้ก็ยังอยู่ที่หลิวจงอี ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความ มั่นคงของประเทศจีนนะฮะ ก็ยังกบดานนิ่งสงบอยู่ในประเทศไทยนะฮะ ไม่ทราบว่ามาในฐานะแขกของรัฐบาลหรือไม่ถ้ามาก็คงจะพบนายกอิงนะฮะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่อยู่ในกระดานข่าวคืออดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ การปรากฏกายในวันเกิดของ ท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะฮะ พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เมื่อวันที่ 7 ก็ไปเป็นประธานงานมงคลสมรสของ จักรภพเพ็ญแขกับคุณป๊อปนะฮะสุภัยพลเนี่ย ครับแต่วันนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่า ประเทศไทย ไม่มีพลตำรวจเอกหญิงนะแต่ต่อไปอาจจะมีหรือไม่ไม่รู้อันนี้ ต้องถาม ท่านทักษิณหรือลุงโทนี่นะฮะ เพราะว่า สิ่งที่ลุงโทนี่อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็รู้ก็ทราบว่าในอดีตเนี่ยย้อนลงไปกี่ปีผมจำไม่ได้แล้ว มีพลตำรวจเอกชายฮะตั๋ว แมงวันฮะตั๋วแมงวันนะครับ เนี่ยเรื่องตั๋วแมงวัน จบนบรบด้วยแต่สามารถเป็นสีดาวมงกุฎครอบดาวเงินนะฮะ เพราะเป็นตั๋วแมงวันแมงวันยักษ์ครับ ก็เลยทำให้รู้ว่า ยังไม่มีพลตำรวจเอกหญิงในประเทศไทยนะฮะ อันนี้ แต่ภริยาของท่าน สุวัจน์ก็เป็นนายพลนะครับ <laughs> แต่เป็นนายพลทหารครับนี่ แล้วก็แนวชายแดนไทยพม่าเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ แม่สอด แม่ละมาดท่าสองยางแต่ก็ยังมีพบพระ เห็นไหมฮะ อุ้มผางนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ปรากฏข่าวแม่ทัพใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยาทหารคอแดงแม่ทัพภาคที่1เตรียมทหาร27อดีตรปภ.ลุงตู่อดีตผู้บังคับการกรมทหารราบ21รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงนะครับ ออกตรวจแนวชายแดนเห็นไหม มีผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับและร่วมตรวจแนวชายแดน วางแผนป้องกันภัย จาก การหลบหนีเข้าเมืองของแรงงานพม่าและ ทุนเทาจีนเทา ซึ่ง ผมว่านอกจากองคมนตรีลุงตู่จะมีข้อมูลแล้ว ท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านก็มีฮะ เพราะ ท่านรู้เรื่องศาสตร์การค้า ได้ดีและท่านคงรู้เรื่องบริษัทไมเทลเรื่องบริษัทสื่อสารนะครับ ผมไปนั่งกินข้าว ที่ร้านอาหารเนี่ย เป็นของคนไทยที่ย่างกุ้งเราก็ให้เขาช่วยแปลให้ก็เลยรู้ว่าอ๋อ บริษัทสื่อสารยักษ์ใหญ่ล้วนแต่มีทหารใหญ่ของพม่าในย่างกุ้งนะฮะ ในย่างกุ้งเนี่ยห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนี่ยตรงข้ามกับ โบสถ์ทางคริสตจักรเนี่ย เลยจากตลาดสกอตมาหน่อยเนี่ยเดินข้ามก็จะเจอห้างใหญ่ เราก็เลยรู้ว่าการสื่อสาร ที่พม่าอยู่ในมือทหารใหญ่ เหมือนในอดีตการสื่อสารของประเทศไทยดาวเทียมก็อยู่ในมือของลุงโทนี่ซึ่งเปลี่ยนไปเป็นของ คุณกลางหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ AIS ปัจจุบันก็จะมี AIS กับ DTAC กับ DTAC ควบรวมกับ TrueMove นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยอยู่ยุค 4G 5G เห็นไหมครับ และไอ้ซิมการ์ดเป็นแสนๆมันอยู่ในมือจีนเทาได้ยังไงครับ เรื่องนี้กสทช.จะรู้หรือไม่เนาะ ประชาชนก็จะต้องทำหนังสือไปถามนะผม เหม็นขี้ฟันไอ้พวกที่แสดงตนเป็นธรรมาภิบาลธรรมาภิบาลโน่นนี่นั้นครับ ผมทำเรื่องธรรมาภิบาลมาตลอดชีวิตกำลังจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลฮะเจอ บางคนเนี่ยโหมียศใหญ่แต่ว่าที่ไหนได้หาเงินไปตั้งพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง เฮงซวยครับไอ้พวกนี้ฮะอ้างธรรมาภิบาลหาแดกหารับประทานครับ ผมชื่นชมนายกทักษิณเพราะอะไรนายกทักษิณเขาต่อสู้มาตลอดนะฮะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหมฮะ ที่ท่านจำลองศรีเมือง ไว้วางใจเห็นไหมครับ เนี่ย คือมีประสบการณ์ทางด้านต่างประเทศเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยประสบการณ์ครับชื่นชมมากเลย และเป็นนายตำรวจเห็นไหมฮะเป็นนรต.ด้วยเห็นไหมฮะ เป็นนรต.รุ่นน้อง ท่านพชรวาทครับ ส่วนรุ่นพี่ท่านพชรวาทจะเป็นใครผมไม่รู้ครับก็ห่างกัน ถูกไหมฮะ ทักษิณเตรียมทหารรุ่น10ท่านพชรวาทเตรียมทหาร รุ่น9เตรียมทหารรุ่น8ใครอ่ะผมไม่ทราบอันนี้ ไม่ทราบ เพราะเป็นคนบ้านนอกรู้น้อยครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ ต้องขอบคุณลุงทักษิณลุงโทนี่คือ ศูนย์ดำรงธรรมกำเนิดในยุค รัฐบาลนายกทักษิณชินวัตรนะฮะ มีอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมีพี่ต่อย พลเอกอุทัยชินวัตรเหล่าปืนใหญ่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พี่ต่อยนี่เป็นผานปืนใหญ่นิ่งสงบนะฮะแล้วก็ จะบอกว่าพี่ต่อยเป็นคน เป็นในผ้าสีขาวเป็นนายทหารผู้มีความรักเดียวใจเดียวนะพี่ต่อยรักเดียวใจเดียวมีพี่ตุ่น ไปไหนเห็นพี่ตุ่นมาตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็ พี่ต่อยเป็นนายทหารที่ชอบฟังธรรม เป็นผอ.กองยุทธการทัพภาค 3แล้วพี่เขาอุบัติเหตุ ก็เลยสไลด์มาเป็นผอ.สนผ.นะฮะ แล้วก็เกษียณที่รองปลัดแล้วก็มาเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทย ในช่วงเป็นผอ.สนผ.กับรองปลัดก็ทำหลายเรื่อง Defense Force 21 Defense Diplomacy ซึ่งผมหาโอกาสไป สอบถาม เรียนรู้จาก พี่ต่อยพลเอกอุทัยชินวัตรครับ อันนี้คือเหตุผลนะที่ผม เรียนช่องทางนี้ผ่านนายกทักษิณว่า ในสมัยที่ผมสู้กับไอ้แม็กเนี่ย แต่ไอ้แม็กเนี่ยมันเป็นสุนัขตัวเดียวที่ลุงโทนี่ ขับมาจากฝูงมาแต่มันเป็นสุนัขขี้เลื้อนฮะ มี3ตัวไอ้แม็กไอ้โจ ใหญ่หมาตัวเมียก็ ตูบโคกสำราญ3เนี่ยต่อสู้มันอย่างนี้ครับ ในช่วงนั้นเนี่ยผม เข้าไปให้ความช่วยเหลือคุณแอนปณิตาชินวัตรครับลุงโทนี่ครับอันนี้ก็พูดแค่นี้สั้นๆก่อนนะคงจะต้องทำเรื่องนี้เนี่ยเรียนนายกอิงผ่านไปถึง ลุงโทนี่เรียนท่านหมอพรหมินทร์ครับ ครับความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่าง ความจริงที่ ฟังจากปากของลุงโทนี่คือ ประเทศไทยยังไม่มีพลตำรวจเอกหญิงแต่ว่าประธานกตล.ชื่อ นายกอิงครับแพทองธารชินวัตรเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านแท้ๆนะฮะ เพราะนั้นความเชื่อมั่น ในการบริหารราชการตำรวจไทยในยุคนายกอิงเนี่ย ผมมีความเชื่อมั่นสูงเพราะ นายกทักษิณนะฮะ เป็นเตรียมทหารด้วยนะครับ เป็นนักเรียนนายร้อยด้วยเพราะฉะนั้นท่านมีความรู้ เพราะฉะนั้นท่านต้องยกเครื่องทุกอย่างเลยนะฮะยกเครื่อง คือตลอดแนวชายแดนเนี่ยครับนายกทักษิณครับมีตชดนะฮะมีตำรวจตระเวนชายแดนครับ ถ้าเรามีสันติบาลนะฮะ อันนี้คือความจริงครับมีสืบจังหวัดครับสืบจังหวัดตากสืบจังหวัดกาญสืบภาค6สืบภาค5นะฮะ สืบเชียงราย แล้วก็สืบ แต่ละสผอ.เห็นไหมฮะ แล้วก็ ยังมีนายอำเภอมีผู้ว่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนนายกทักษิณเลยครับ ต้องเรียนนายกทักษิณเลยว่า ท่านต้องเอากระทรวงมหาดไทยเป็นโควต้าของเพื่อไทยครับ เพราะงั้นนายกอิงจะไม่ได้ข้อมูลจากผู้ว่าการจังหวัดและนายอำเภอครับ อันนี้คือความจริงที่อยากจะ เรียน นายกอิงนะฮะเรียนนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยว่า ท่านจะกำราบพวกทุนเทาจีนเทาสังกะสีแคดเมียมสารพิษเนี่ยอะไรเนี่ย ท่านต้องเอากระทรวงมหาดไทยเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยครับ พัชระภูเจริญภักดี ลุงเอกบางหลงคนบ้านนอกครับพูดจากเรื่องจริงครับผมเนี่ยไปมา ทุกจังหวัดเลยครับท่านนายกทักษิณครับไปมาตลอดชีวิตไปมาตลอดชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณนายกทักษิณก็คือว่า ในช่วงที่ผมต่อสู้เรื่องการปลอมบัตรสวมบัตรนะครับ คนที่ต่อสายชื่อพลเอกชัยสิทธิ์เกตทัศน์และดร.ป๋อง พีรพลไตรทศาวิทย์อันนี้คือจะนำเรียน นายกอิงผ่าน นายกทักษิณว่า เอกสารลับก็ดีชั้นความลับก็ดีเนี่ยอย่าให้ลูกจ้างหรือน้องๆที่เขาเป็นลูกจ้างเนี่ยมารับผิดชอบครับ โดยเฉพาะคลิปเสียงอะไรเดี๋ยวมันรั่วแล้วยุ่งตายหานะฮะผมจะนำบทเรียนที่เข้าไปช่วยเหลือคุณแอนปณิดาชินวัตร มานำเรียนเป็นหนังสือครับ เอกบางหลงคนบ้านนอกนะฮะขอบคุณครับ
สัมพันธ์ของท่านกับท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นยังไงบ้างคะท่าน เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เค
แต่พอเนี่ยเปลี่ยนรัฐบาล
ยมีความสัมพันธ์ที่เคยมีใช้คำว่าเคยมีความสัมพันธ์ที่ดี เอาแค่นั้น
แล้วปัจจุบันล่ะคะ
เคยมีไงคำว่าเคยมีแปลว่าอะไร <laughs> โอเคครับ
แปลว่าจากนี้ก็จะไม่ดีกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ทราบครับเอาบอกเคยมีเอาแค่นั้น นะครับ
ไว้วางใจนี่ถ้าพาดพิงท่านนายกนี่จะฟ้องไหมครับ
ผมขึ้นเข้าไปในสภาก็ไม่ได้ อาจจะไปอยู่หลังสภาคอยตอบให้นะ ถ้าจะใครสงสัยอะไรก็มาถามผมเลยตรงนั้นนะ ถ้าจะดีเหมือนกันนะ
ดีครับ
แสดงว่าจะเกาะติดเลยใช่ไหมคะจะเป็นวอร์รูมเลยไหมคะ
อ๋อไม่มีปัญหาครับผมสบายๆไม่เห็นมีอะไรต้องไป กังวลเลย
ท่านทักษิณจะต้องติวให้ท่านนายกยิงไหมคะเพราะว่าท่านนายกก็ยังไม่เคยผ่านเวทีซักฟอกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องอาจจะใช้ประสบการณ์อดีตนายกเพื่อที่จะมาช่วย
โอ้
support ชี้แจงให้
ผมว่าวันนี้เนี่ยเขาผ่านมาเยอะแล้ว นะครับนายกผ่านมาเยอะแล้วโดนมาเยอะแล้ว ก็สบายสบาย สบายสบายเป็นเรื่องที่ มันเป็นหน้าที่ คนเป็นนายกก็ต้องคอย ตอบคำถามนะครับฝ่ายค้านก็ต้องมีหน้าที่ตั้งคำถาม ที่ต้องให้ตอบเราก็ต้องมีหน้าที่ตอบก็ไม่มีอะไรครับมันเป็นกติกาในระบอบประชาธิปไตย
แสดงว่าในฐานะคุณพ่อนี่คือไม่กังวลแทน
กังวลหรือเปล่า
ไม่กังวลเลยครับไม่กังวล
ท่านนายกเลยใช่ไหมคะ
มั่นใจฮะมั่นใจ
ถ้ามีการพาดพิงนี่เราอาจจะตั้งโต๊ะแถลงนอกสภาไหมคะ
ท่านทักษิณ
เพื่อที่จะตอบโต้เป็นการ
ไม่ทราบครับอันนี้เป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องของพรรค ถ้าเป็นเรื่องของผมก็ถ้าพาดพิงผมก็ตอบเองได้
ตอบลักษณะ
ยังไงก็มาถามผมแล้วกันผมจะได้ตอบ
ท่านอดีตนายก
ตอบลักษณะแถลงหรือว่าจะต้องแจ้งผู้สื่อข่าวว่าแบบเป็นเรื่องเป็นราวไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใครฮะตำรวจ
เหมือนว่าเวลาชี้แจงอะค่ะหรือว่าเจอกันตามงานหรือว่าจะแถลงเลยค่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องไปกังวลเลยผมอะนะฮะ
ท่านนายกกังวลว่าไอ้การอภิปรายครั้งนี้มันจะนำมาสู่ไอ้เรื่องชั้น14มันจะนำมาสู่การเมืองข้างนอกเลยทำให้แบบ
ไม่มีเลย
เ
อย่าไปตื่นเต้น
มื่อสุดสัปดาห์
เสพิสุทธิ์
อย่างที่ผมบอกอะ
คุณเสรีพิสุทธิ์ท่านทักษิณคะเมื่อสุดสัปดาห์ที่มาคุณเสรีพิสุทธิ์เขายื่นเอกสารลับชั้น 14 ให้กับผู้นำฝ่ายค้าน
คือ ผมเนี่ยนะเป็นตำรวจเก่า รู้จักแต่พลตำรวจเอกที่เป็นผู้ชาย พลตำรวจเอกผู้หญิงผมไม่รู้จักครับ
หมายถึงยังไงคะ
ไม่พลตำรวจเอกหญิงไม่มี เลยไม่รู้จักรู้จักแต่พลตำรวจเอกชาย นะ
ท่านคะอย่างฝ่ายค้านเขาก็มั่นใจว่าข้อมูลการอภิปรายข้อครั้งนี้ค่ะจะทำให้กระเทือนถึงรัฐบาลได้ค่ะท่านทั้งประเด็นเรื่องฝุ่นเรื่องคาสิโนเรื่องการจ่ายไฟ
เอาเรื่องอื่นไปครับ อ๋อแน่นอนครับมันต้อง รัฐบาลก็มีหน้าที่ตอบเรื่องฝุ่นเนี่ยมันก็มีมานาน มันคงไม่หายชั่วข้ามคืนแต่ว่าเราก็มีมาตรการออกไปเรื่อยๆครับ
ท่านครับพลตำรวจผู้หญิงนี่คือใครครับมันมีด้วย
ผม
ข้อเท็จจริงมันมีด้วย
ไม่รู้ผมในประเทศไทยเรามีแต่พลตำรวจเอกชายนะ
แล้วหมายที่ท่านพูดก่อนหน้านี้ที่เอ่ยถึงชื่อแล้วก็มาท่านพูดท่อนว่าไม่มีพลตำรวจเอกที่เป็นผู้หญิงหมายถึงเปรียบเปรยป่ะคะ
หมายถึงใครครับ
ก็บอกแล้วพลตำรวจหญิงยังไม่มี ในประเทศไทยยังไม่เคยมีใครอยากจะเป็นคนแรกก็เป็น
แต่ก่อนหน้านี้ ท่านเอ่ยถึงชื่อก็คือแปลว่า
ไม่ทราบครับ
น่าจะหมายถึงคนคนนั้นป่ะคะ
ผม ไม่รู้นะผมเป็นลูกผู้ชาย
ความสัมพันธ์ของท่านกับท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นยังไงบ้างคะท่านเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่พอเนี่ยเคลียร์รัฐบาลใหม่
เค ยมีความสัมพันธ์ที่เคยมีใช้คำว่าเคยมีความสัมพันธ์ที่ดี เอาแค่นั้น
แล้วปัจจุบันล่ะ
เคยมีไงคำว่าเคยมีแปลว่าอะไร โอเคครับ
แปลว่าจากนี้ก็จะไม่ดีกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ทราบครับเอาบอกเคยมีเอาแค่นั้น
ค่ะท่านคะในการมาวันเกิดของท่านสุวัจน์ในวันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าได้เตรียมของขวัญไว้ให้เนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นอะไรเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
นะครับ โอ้โห บังเอิญไม่ใช่นายกอ่ะ เป็นเพียงพ่อนายก
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ